สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา สอนเทคนิค การ ย้ายสกิลนักเตะเพิ่มสกิลนักเตะเพื่อนๆ ผมจะมาสอนเคล็ดลับ ขั้นสูง ของการ เพิ่มสกิลนักเตะครับเพื่อนๆนะ อันดับแรกเราต้อง หานักเตะก่อนครับ หา ตัวนักเตะเปล่าที่เราจะ ไปเปิดสกิลใส่เข้าไปครับ ตัวนักเตะเปล่า ตัวโคลนนิ่งอ่ะ นะครับทำตาม ที่พี่เลือกเลยครับ เรากลับมาดูใหม่ก็ได้ครับ เห็นไหมครับมันจะมีนักเตะราคา0 บาท เราก็ซื้อไปเลย เรามีตั๋วเปิดสกิลกี่ใบเราก็ซื้อไปให้หมดเลย สมมติพี่มี4ใบพี่ก็ซื้อมา4ตัว ซื้อมา4ตัว แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดสกิลใส่ ตัวที่เราซื้อมาครับ ตัวมันจะได้ไม่ต้องเสียค่า อันนี้เป็นสำหรับ สายที่ มีเงินเก็บไปเยอะ มัน จะใช้เงินตัวละประมาณ 250,000 250,000 เนี่ยเราก็มาเปิดสกิลใส่ ตัวคนนิ่งเราทีละตัวละตัว ใช้สกิลเดียว ตัวที่เราซื้อมา0 บาทมันไม่มี มันจะไม่มีเงื่อนไขมันต้องไม่มีสกิลด้วยครับเพื่อนๆถ้ามีสกิลก็มันจะเสียค่า มารับชมมาครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดใส่ครับ เปิดสกิลใส่ แล้วผมจะเลือกสกิลไปใส่ เบิร์กแคมป์ไม่มีสกิลยิง ใครที่เข้ามาดูผมใหม่ๆครับฝาก กดติดตาม กด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับเพื่อน จะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ยาวหน่อยครับเพื่อนยาวหน่อยนะ เพราะว่า ตัวเปิด skill ตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วไอ้นักเตะที่สามารถเพิ่ม skill ได้จะมีแต่ epic ถึงขั้นตอนไหนนะครับ ต่อไปเราจะมา เพิ่ม skill นักเตะให้นักเตะ เป็นเคล็ดลับขั้นสูงนะครับเพื่อน ผมไปหาข้อมูลมา เป็นเคล็ดลับขั้นสูงเลยนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่รู้ครับดูซ้ำไปซ้ำมาครับ ดูไปด้วยแล้วทำตามไปด้วยก็ได้ครับเพื่อน นี่ครับเนี่ยนะ มาถึงขั้นตอนนี้สำคัญนะครับต้องกดให้ถูกครับ ต้องกดตัวที่เราจะย้ายใส่อะต้องกดตัวนั้นก่อนตัวแรกถ้ากดผิดไม่ได้นะครับเพื่อน เราต้องกดตัวที่จะให้ เพิ่ม skill ก่อน เห็นไหมครับเห็นไหมครับจะมีราคาอยู่ เราก็มาเลือกตัวที่เราเพิ่ม skill ไว้อะ ตัวที่เราใส่ skill ไว้อย่างละตัวละตัว เอา skill ที่เราต้องการ นี่ต้องกดที่ตัวเบิกแคมป์ก่อน แล้วก็ดูให้ดีครับที่เป็นรูปคนอ่ะ กดเข้าไป แล้วก็เลือก ไอ้ตัวที่มี skill ที่เราต้องการอะที่เราทำไว้เมื่อกี้เนี่ยว่าตัวไหนเลือกให้ดีครับเพื่อน อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ใช่ อันไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ นี่ไง เรากด confirm ติดอะไรวะ อ๋อ ตัวมันล็อกหรือเปล่า ตัวมันล็อกแน่เลย